วันนี้แม่นายฉันหิวป๋าไอ้แกะผู้แกเอ้ยฉันก็เลยตะลาตะลุนพามาลาดปอปาตากลมหลังค่ายสุรนารีเส้นน้องปื้อไปน้องไผ่อยู่ตรงซอยนำพลเลยผู้แกเอ้ยไปถึงก็จัดป๋าจุ่มมาเลยแล้วป๋าก็จะเป็นปลานิลน้ำจิ้มก็จะมีไห่สามรสชาติไอ้ที่สำคัญนะผู้แกเอ้ยตัวละร้อยเก้าสิบบาทถูกโพปลาก็ไอ้ยังสดเนื้อนี่แน่นตับไปแล้วผู้แกเอ้ยจิ้มก็น้ำจิ้มของทางร้านเขาชอบอันไหนผู้แกก็จิ้มไปเถอะอร่อยทุกอย่างแม่นายฉันเคยอดได้นี่ใส่เลยแล้วเสียงว่าอร่อยหม้อรองสมหิวแท้ๆผู้แกเอ้ยถ้าใครจะมาร้านเขาเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงตีสองเปิดทุกวันนั่นแหละมาเถอะอยู่ในเมืองราคาถูกขนาดนี้หากันไหนได้เว้ยเมนูก็มีบ่แพ้ผู้แกเอ้ยก็เมนูมีถมถืดนอกจะให้ฉันกินแตะป๋านี่พวกฉันก็เลยสั่งพวกไก่บ้านมาอีกจานนี่แหละพวกแกเอ้ยแปดสิบบาทถูกอัศจรรย์น่ะไอ้ที่สำคัญน่ะอย่างอร่อยอร่อยพวกแกเอ้ยเขาจะทำอร่อยถูกอย่างถูกแนวเลยนี่เว้ยไก่บ้านไก่บ้านแท้ๆแล้วนะบอกเลยว่าของแท้ร้านนี่นะตามหามานานแล้วเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ฉันอยากให้พวกแกลองถ้ามาร้านนี่นะแกงขัวหอยขมเด็กพวกแกเอ้ยเขาก็จะใส่ใบชะอมกับใบชะพูหอยก็ให้มาอย่างหลายเมนูนี่นะแค่ร้อยเดียวฉันบอกแล้วว่าร้านเนี่ยถูกทุกอย่างพวกแกเอ้ยแกงขัวหอยขมร้อนๆกินกับข้าวเจ้าบ้านอีกอร่อยหม้อร่องของแท้แน่นอนพวกแกเอ้ยมาเถอะอย่าให้ฉันชวนยากหลายถูกอร่อยขนาดนี้อยู่ในเมืองดาหากันไหนได้อัศจรรย์แท้ๆมาตามฉันนะไม่มีผิดหวังดอกมาเถอะพวกแกเอ้ย